สวัสดีครับพบช่อง sportsnewTDED อีกเช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าวกำลังใจเกินร้อยโดมินิค โซบอซไลลั่นลิเวอร์พูลพร้อมเจอทุกทีมโดมินิค โซบอซไลบุลิเวอร์พูลพร้อมชนกับทุกทีมและกล่าวสรรเสริญโมฮัมเหม็ดซาลาห์ด้วยว่าเป็นนักเตะชั้นยอดโดมินิค โซบอซไลกองกลางคนเก่งของลิเวอร์พูลยอดสโมสรแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่าทีมของตนพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับคู่แข่งทุกรายหลังจากพวกเขาออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้อย่างน่าประทับใจในนัดล่าสุดลิเวอร์พูลเพิ่งเปิดรังแอนฟิลด์ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-0 จนทำให้ตอนนี้ทีมของกุนซือเจอร์เกนคล็อปเก็บเพิ่มเป็น 23 คะแนนจากการลงเล่น 10 นัดพร้อมกับรั้งอันดับ 4 ของลีกโดยที่ตามหลังท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งเป็นจ่าฝูงอยู่เพียง 3 แต้มเท่านั้นทุกคนพยายามที่จะคว่ำเราให้ได้แต่เราพร้อมรับมืออยู่แล้วเราพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายจากทุกทีมในฐานะทีมแล้วนั้นเราสามารถทำได้หลายอย่างกับการเล่นในฤดูกาลนี้หลังจากที่เราออกสตาร์ทได้ดีแล้วเราก็ต้องรักษาระดับการเล่นแบบนี้ให้ได้เราแค่ต้องตั้งหน้าตั้งตาทำงานให้หนักที่สุดเท่าที่ทำได้และท้ายที่สุดแล้วมันก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีเองโซบอซไลระบุดาวเตะชาวฮังการีกล่าวชมโมฮัมเหม็ดซาลาห์ด้วยว่าเป็นนักเตะที่มีความอันตรายอยู่เสมอเขาสร้างความอันตรายได้ตลอดไม่ว่าจะเป็นลูกจุดโทษตอนเล่นจังหวะสวนกลับเร็วตอนที่แอสซิสต์หรือตอนที่ทำประตูเขาเป็นคนที่สำคัญกับเรามากๆโซบอซไลบอกด้วยว่าบรรดาแนวรุกของลิเวอร์พูลต่างก็เป็นนักเตะชั้นยอดจนทำให้ตนเล่นได้ง่ายหลังจากจนถึงตอนนี้เขาประสานงานกับเหล่าแนวรุกได้ดีผมบอกได้เพียงว่าทุกคนต่างก็เป็นนักเตะชั้นยอดเป็นคนที่ดีบางครั้งพวกเราทำเรื่องที่สุดยอดได้ในขณะที่บางครั้งพวกเราเล่นได้แบบดีนิดๆแต่พวกเขาไม่เคยเล่นแบบแย่เลยซึ่งนั่นทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นเอาละครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง sportsnewTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้และพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ